ทีนี้มาดูในเรื่องของราคาหมูกันบ้างครับคุณสุภาวดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะราคาหมูนะคะต้องบอกว่าที่ตลาดสดเมืองหาดใหญ่ก็ปรับตัวสูงขึ้นแล้วค่ะเนื่องจากว่าเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนนะคะหมูโตช้าแล้วก็ต้นทุนของค่าอาหารเลี้ยงหมูเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นก็จะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยค่ะ วันนี้นะคะที่ย่านตลาดทัวรัฐการซึ่งเป็นตลาดสดกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ในการสำรวจราคาสินค้านะคะโดยพบว่าราคาหมูหน้าเขียงมีการปรับราคาสูงขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ 160-190 บาทแล้วแต่ชิ้นส่วนจากราคาหมูหน้าฟาร์มกิโลกรัมละ 86 บาทนางวราพรศรีโพนทองลูกแม่ค้านะคะแผงลอยจำหน่ายเนื้อหมูบอกว่าราคาเนื้อหมูเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งราคาดีดตัวขึ้นไม่เยอะประมาณ 3-4 บาทปัจจัยมาจากช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนหมูเจริญเติบโตช้าประกอบกับราคาวัตถุดิบอาหารหมูที่แพงขึ้นผลจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขณะนี้ทางฟาร์มก็แจ้งว่าหลังจากนี้ราคาหมูก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะโดยจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ
ทำให้ราคาเนื้อหมูหน้าเขียงตอนนี้นะครับก็ต้องปรับขึ้นไปด้วยนะครับตอนนี้ราคาขายหมูติดมันจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ160 บาทหมูซี่โครงครับกิโลกรัมละ160 บาทหมูสันใน180 บาทหมู3ชั้น190 บาทนะครับหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ170 บาทและแม่ค้าก็ยืนยันว่าช่วงนี้ถือว่าราคาถูกลงมาเยอะนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่เกิดโรคระบาดซึ่งราคาเนื้อหมูเนี่ยแพงที่สุดในประวัติการเลยครับ
ขึ้นเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วหรอก อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ นั่นเลยมันปรับมา3-4 บาทอยู่ประมาณนี้ค่ะแต่ก็ขายหน้าเขียงก็ พูดถึงว่าโล160 บาทก็ราคาต่ำนะมันไม่ได้สูงมันเพราะว่าเมื่อก่อนเราขายโล200ใช่ไหมถึงตอนนี้โล160 บาท170 บาท180 บาท มันอย่างสามชั้นก็โล190นั่นแหละมันก็ถูกอยู่มันไม่ได้แพงเพราะตอนนั้นหมูแพงสุดมันโล200กว่าใช่ไหม ก็ มันเป็นเราขายเนื้อหมูใช่ไหมมันเป็นอาหารมันก็ขายได้ค่ะเราก็ไม่ได้นั้นมากมายแต่ก็ไม่ได้ขายเยอะนะวันละ2 ตัว เราขายพอหมด นั่นเลยใช่เพราะว่าคนมันไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยมากถ้ามันเหมือนสมัยก่อนนั้นคนมาเต็มตลาดไม่ได้โล่งแบบนี้นะคนเยอะนี่หลังจากโควิดนั้นคนน้อยมากแต่ก็ของมันก็ขายได้ค่ะ
ขณะที่ราคาไก่สดหน้าแผงสัปดาห์นี้ก็ปรับราคาสูงขึ้นเช่นกันนะครับโดยไก่บ้านทั้งตัวอยู่ที่กิโลกรัมละ140 บาทครับไก่ไข่กิโลกรัมละ80 บาทและชิ้นส่วนไก่กิโลกรัมละ90 บาทปัจจัยมาจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้นนะครับส่งผลต่อค่าขนส่งซึ่งเหล่าแม่ค้าในตลาดทัวรัฐการพยายามที่จะตรึงราคาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อช่วยเหลือลูกค้าในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ด้วยครับ